สวัสดีครับผม บ่าวบึงกาฬนอนนาคือเก่า
มาจ้า เจ๊ก้อยสิพาหาหน่อไม้
ครับผม
มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่ง
ไปชมครับผม หน่อไม้ซอดครับผม นี่ครับผม เบิ่งกอ
เบิ่ง มาเบิ่ง ปาด
ใส่ พุ้นนะครับ <laughs> นี่ครับผม เอาหักเจ๊หัก
อู้ มาเบิ่ง มาเอานำกัน มาเอาใส่ข่อยแน่นี่ อู้ เขาจะไปแกงแซ่บเด้อนี่เด้อ
อ้าโถ
มีมดพร้อม
มดครับผม มด
เด้ เอาถุงใส่แบบนี้ แบบนี้
นี่ครับ อู้ หน่อไม้ซอดครับผม ยุงกะหลายนะครับเด้อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
พู้นอะ อ้าโถ
เดี๋ยวหาก่อน
สุดยอด สุดยอดครับผม
ย่างอ้อมมาทางพุ้น
อาหารอร่อยของอีสานครับผม
ย่างอ้อมมาทางพุ้น นี่ นี่ นี่
ใส่ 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 ใส่
เพีย เพีย เพีย
โอ้ นี่ครับ นี่ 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 นี่
โชว์ โชว์ สะดะ
นั่นแหละครับ เฮ้ย เจ๊ก้อยดีใจขนาดนะครับเด้อ ได้หน่อไม้เพิ่นว่า
มาอยู่พี่น้องเอ้ย
แนวมักเพิ่น เบิ่งกอหน่อไม้ครับผม
ไป
เอาใส่ถุงครับผม ใส่ถุง เป็นหน่อไม้ซอดครับผม นี่ครับผม เบิ่งลำ เบิ่งลักษณะของมันครับผม นี่นะครับนะ
เดี๋ยวขย่างมันก่อน
เป็นบ้อง เป็นบ้องครับผม แต่ซุมนี้จะบ่ตันเด้อครับเด้อ ไม้จะบ่ตัน ส่วนหลายจะบ่ค่อยมีครับผม แต่ว่าทางบึงกาฬนี่มีหลายครับผม ไปเบิ่งกอพุ้น
อ้อมกอก่อนนะ มีบ่
มีบ่ มีบ่ นี่ครับผม สภาพ นี่ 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 โอ้ พอแล้ว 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 นี่ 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 นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ นี่ของมักของแซ่บเลยครับผม ไป หาอีก
ยังมาขอข้างใน
ไปครับผม ทุลักทุเลเนี่ย หลอดกอไผ่นำกันครับผม <laughs> โอ้ หาของแซ่บครับผม อือหือ เอาเก็บเลยเจ๊ เก็บเลย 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 ค่อยไปอยู่ครับ โอ้ พุ้นอะ พุ้นอะ ปาดโถ แนวมักครับผมเนี่ย ก้อยกะแซ่บเด้อครับเด้อ เฮาพูดถึงเฮาก้อย ตำก้อย กินกับผักอีเลิศนี่ โอ้ สุดยอด บ่มีเห็นความสิเว้าเลยครับผม มันแซ่บครับผม แซ่บคักแซ่บแน่อีหลีครับผม พูดถึงความอร่อยของหน่อไม้อันซอดครับผม บ่แม่นหน่อไม้กระแสนเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ซอด เป็นหน่อไม้ซอดครับผม นี่เบิ่ง เบิ่ง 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 กอมันครับผม ซ้ายพุ้นน่ะ ให้เอฟซีเบิ่งนำแน่ครับ โอ้ นี่ครับผม บ่แม่นหน่อไม้ไร่เด้อครับเด้อ จะเป็นหน่อไม้ซอด นี่ครับผม อีสานบ้านเฮาก็ยังมีให้กินครับผม ส่วนมากเขาก็จะถางถิ่มเบิดแล้วครับผม นี่พอได้กินครับผม แกงก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บ โอ้ หลายสิ่งหลายอย่างครับผม เมนูหน่อไม้ครับผม ส่วนหลายปีหนึ่งก็ได้กินครั้งหนึ่งครับผม พอฝนตกมากก็จั่งได้กิน เพราะว่าปีหนึ่งมีทุกปีครับผม มีทุกปี แต่ว่าบ่มีทุกเดือนครับผม เบิดระยะของเขา เขาก็จะเบิดครับผม ว้าว เบิ่งเจมาโชว์ครับผม นี่ครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม เอาโชว์พี่โชว์น้องแหน่
เห็นบ่จ้า เห็นบ่
เห็นบ่
อุ้ย
หน่อไม้ซอดครับผม แปลก
มาก่อนหมู่เลย ก่อนหมู่
นี่ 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 โอ้ งามๆ เลยนี่ นี่ครับ เอาเบิ่งรอบก่อน บ่ทันได้ออกครับผม รอบนี้ออกแล้วนี่ นี่ นี่ครับผม นี่ครับผม ให้เอฟซีเบิ่ง เอาเจ๊ เก็บเจ๊ <laughs> ใส่อย่างเดียวแล้วผมอ่ะ เออ
เห็นบ่
โอ้ ครับนี่ อันนี้ครับผม มาเบิ่งครับผมนี่
เห็นบ่
นี่ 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 นี่
ใช่
นี่ นี่ นี่
โอ้ นี่
แม่น โอ้ สุดยอดเลยครับผม
มันมีมด ต้องเคาะมดออกนะพี่น้องเอ้ย
นั่น นางดินก็มี โอ้ เตอะ แนวมักครับ มารอบก่อนนี่บ่เห็นเนี่ย บ่ออก เพราะว่าฝนตกหนักๆ เขาก็ถึงจะออกครับผม หน่อไม้ซอด ก็มีรสชาติที่ว่าบ่ได้ขมแฮงครับผม ต้มน้ำเดียวคือสามารถแกงได้เลยครับผม นี่ครับผม นี่นะครับนะ บ่ใหญ่บ่น้อย พอดีเก็บพอดีกิน สมัยน้อยๆ แม่แกงให้กินครับผม นุ่นๆๆ จ้อย แม่แล้วแกงให้กินแซ่บครับผม แอ่วกิน แม่ก็ได้ไปหามาให้กินครับผม
เจ๊ เจ้าคือตาดี ข้อยบ่เห็น บ่แม่น
นั่น นี่เพิ่งโผล่ขึ้นมาน่ะ ข้างหน้าน่ะนะ เอาหักเอาเลยเหรอ โอ้โห สุดยอดครับผม มาครับผม เอฟซีทุกท่าน มาเก็บนำกันครับผม บ้านพี่น้องมีบ่ แบบนี้ครับผม หน่อไม้ไผ่ซอดครับผม เขาเอิ้นก็ได้ คล้ายๆ หน่อไม้กระแสนครับผม แต่หน่อไม้กระแสนจะอันน้อยครับผม ลำน้อย แต่ว่าซุมนี้เป็นบ้องเป็นบ้อง คือไม้ไผ่เอ็ดแคนนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่บ้องไม้ไผ่ นี่ครับผม ลักษณะของหน่อไม้ครับผม อร่อยครับผม ภาคอีสานเขากินแบบทุกครัวเรือนนี่ต้องได้เสาะหาออกมาหาครับผม ญาติกันนะครับ <laughs> ไปชมครับผม ไปชมนำกัน ใส่ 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 โอ้ สุดยอดครับผม โอ้ พุ้นดา พุ้นดา เอาเขียวโชว์
คือมันสุกก่อนเด้อ
ต้องสุกนะครับเด้อ อันนี้ค้ำๆ ครับผม ค่อยสอดก็ของต้องได้ก้มครับผมเนี่ย เบิ่ง เพราะว่ามันเป็นกอไผ่ครับผม ต้องได้ก้ม ก้มหาครับผม พอได้รอดครับผม ก็ระวังงูระวังหยังครับผม เอาไปเราก็ต้องเบิ่งก่อนครับผม สังเกตเผื่องูมีครับผม ช่วงนี้งูก็พอมี พอได้เห็นครับผม ส่วนมากจะบ่เจอดอกครับ เฮาคุยกันเสียงดังเขาก็ไปแล้วครับผม ไปเนี่ย ถ้าเป็นช้างนี่ โอ้ อันตรายครับผม ได้ยินเสียงคนมาเลยครับผม นี่ครับ เอา นี่ครับ อุ้ย ของอร่อยอีสานบ้านเฮาครับผมนี่ นี่ครับผม ความสูง ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ครับผม อันนี้คือมุดขึ้นจากดินครับผมนี่ นี่ครับผม ดินก็ยังมีอยู่ครับ ติดครับผม แล้วก็จะมีมดมีแมลงครับผม อยู่ข้างบนนี่ นี่ครับผม อันนี้ยาวๆ เนี่ยเอาไปได้เลยครับผม ว้าว นู่นข้างหน้านู่น ก้อย ข้างหน้าน่ะ นั่นแหละครับ ให้เจ๊เพิ่นเก็บครับผม ฟังทุน ใส่ผักสะแงะจักหน่อยก็หอมครับผม ผักสะแงงแหน่ได้เบิดครับผม เพราะประเภทหน่อไม้นี่ โอ้ สุดยอดความแซ่บครับผม ตำก้อย ผมมักก้อย ต้มสุกแล้วมาก้อยครับผม ต้มใส่ใบยะนางแหน่ครับ เอามาก้อยเลยครับผม เป็นรสชาติที่ว่าอร่อยครับผม หน่อไม้ตัวนี้ บ่ขมจนหืนครับผม ต้มน้ำเดียวก็สามารถก้อยทำกินกับผักอีเลิศได้เลยครับผม ง่ายๆ ครับผม บ้านเฮา หาก็ได้กิน บ่หาก็ได้กิน คันซื้อคือเก่าครับผม <laughs> บ่ได้คิดหยังมากมายครับผม ก็ต้องหาครับผม เพื่อปากเพื่อท้องเฮาครับผม สู้กันไป โอเคครับผม ให้กำลังใจกันไปครับผม
เอาหมดออกก่อน
นี่ครับ โอ้ย ฟังเสียงหักครับผม แปะเลยครับ สุดยอด ได้ก้ม ได้ก้มตลอดครับผม ป่าหน่อไม้ก็ได้
เอ้า เห็ดเผิ้งซาดข่อยว่าหั่น
บ่แม่นครับ บ่แม่น
เอาเห็ดหยังซั่นคือเห็ด
บ่แม่น บ่แม่น เห็ดเผิ้งบ่เป็นที่ครับ เห็ดเผิ้งซาดบ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นครับผม เบิ่งแล้ว บ่อ่อนปานนี้ครับผม อันนี้เห็ดกินบ่ได้ครับผม เอาถิ่ม เอาถิ่ม บ่แม่น บ่แม่น ดีใจบ่เจ๊ ดีใจครับเพิ่นว่า หาหน่อไม้ ไป หานำกันครับผม กำลังสิได้เครื่องสอบแล้วครับผม เอากระสอบมาใส่ก็ค่อยสอดค่อยส่องหาครับผม ทุลักทุเลแน่ อันที่หลายๆก็คือยุงครับผม ยุงเนี่ยอันตรายเลยครับผม ของแท้เลย กัดทุกโตครับผม คันบ่ใส่ยากันยุงแขวนแอวครับ เมียผมก็ <coughs> เอายากันยุงแขวนแอวมาครับผม คันซั่นหาบ่ได้ หาบ่แล้ว เพราะว่าซุมนี่ โอ้ย รำคาญครับผม กัด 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 ย้านเป็นไข้เลือดออกครับผม แต่ก็คอยระวังครับผม ยุงป่าอันตราย หน้าฝน ฝนชุบ เพราะว่าในป่าในดงนี่ยุงครับผม สุดยอดอีหลีครับผม อ้าวครับผม นี่ครับผม นี่ นี่ ใจเย็นเจ้ เอาหักเอฟซีเบิ่ง ฟังเสียงครับผม พูดอ่ะ โอ้ เอาเบิ่งในกระตาเนี่ย อันนี้ส่วนหนึ่งครับผม มาเบิ่งในกระสอบครับ นี่ครับผม ก็ได้หลายเติบครับผม หลายเติบ หลายเติบ พอได้อยู่ได้กินครับผม หาพอได้กินครับผม หามื้อๆ พอบ่ได้ซื้อครับผม เอาเจ้ เอาลาเอฟซีนะครับผม ฝากเอฟซีลาครับผม
จ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดหยังแหน่เด้อจ้า
ครับ หาอยู่หากิน ไปมื้อให้กำลังใจกันครับผม ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกคนครับผม